ฟ้าเหรอ
มาเราเปิดเปิดเปิดอืม
สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่อุบลนะคะ วันนี้ค่ะ
อุบลทันจิ
เอ่ออันนี้ห้องของเรานะคะ
เรียนป้ามา
โอ้สวยดี อุ๊ยอะไรอ่ะ
นะคะ
บัตรนะ เปิดไฟก่อน
ตรงนี้เป็นที่นั่งนะคะ เดี๋ยววางของก่อนนะคะ ป๊าป๊าวางของก่อนก็ได้ โอ้ห้องน่ารักจังเลย นี่ค่ะ โรงแรมเดอะพราวนะคะ ที่ตัวเมืองอุบลค่ะ อันนี้ห้องอะไร อันนี้ห้องเสื้อผ้านะคะ ห้องเสื้อผ้า กระจก ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ข้างในนี้เป็นห้องนอนค่ะ
ส่วนข้างในนี้เป็นห้องนั่งเล่น
ฮัลโหล โอ้ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ
ภาคตาอ๋อนี่ โอ้โห
วันนี้อุ้มมาทำงานนะคะ
ผมเล่นผมเล่น
พ่อบ้านมาทำงานที่จังหวัดอุบลค่ะ ก็เลยมาพักที่โรงแรมนะคะ
อากาศดีมากเลยนะครับเอาจริงเนี่ย
หนาวมาก นั่งรถมาออกจากบ้านตั้งแต่สามทุ่ม ถึงนี่กี่โมงแล้วลูก เกือบสิบเอ็ดโมง
เออ ใช่ใช่ครับ
เกือบสิบเอ็ดโมงนะคะ แวะพักรถอยู่ประมาณสองชั่วโมงค่ะ
อากาศที่นี่ดีมากเลยนะครับ แต่เอาจริงคืออากาศที่นี่ดีมากเลยนะครับ
เอออากาศดีหนาวมากๆเลยนะคะ หนาวจนมือนี้ชาไปหมดเลย นี่ห้องน้ำนะคะ
อันนี้
อุ้ยมีอ่างด้วยดอน
อ่างสกุชี่
อ่างล้างหน้านะคะ โอ้ห้องน้ำกว้างใหญ่มากเลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้อง family นะคะ โคกแล้วก็ในนี้เป็นห้องอาบน้ำค่ะ อ่างอาบน้ำนะคะ น้ำร้อนน้ำอุ่นค่ะ
ใช่ไหม
กินข้าวนะคะ อันนี้ข้าวเช้าของเรานะคะ ตอน สิบเอ็ดโมงค่ะ
กินไข่ดาว
สั่งข้าวของโรงแรมมากินนะคะ ก็มีกะเพราหมูค่ะ ไข่ดาวนะคะ แล้วก็ข้าวผัดค่ะ อร่อยไหมลูก หิวแล้วสิท่า ใช่ไหมอ่ะน้องดอนกินไข่ดาวรอก่อนเลยลูก น้องดอนจะกินโจ๊กใช่ปะแม่ชงอยู่
น่าเสียดายเนาะ
หนูจะกินผัดกะเพราเหรอ หนูจะกินผัดกะเพราเหรอ
ไข่ดาว
นู่นไงไข่ดาวในจานน้องนะ อ่ะแล้วแม่จะเอาช้อนไหนวะ
ไม่เป็นไรไม่ใช้ช้อนนั้นได้เลย
น่ะ
อายุ
หิวอ่ะ อะไรก็อร่อย แต่เขาทำน่ากินอยู่นะ ยิ้มหวานๆสิ
นะคะแต่ว่าข้าแม่ น่าอร่อยแก
<laughs> กับข้าวแม่อร่อยกว่า โหชื่นใจเนาะ
น่าอร่อยไปด้วย
อร่อย ข้าวไข่ดาวนะคะ
โอ้ข้าวผัดกับไข่ดาวนี่ช่างเข้ากันเหลือเกิน
โอ้โห ต่อโจ๊ก หนูเอาฝาออกเลยลูก เอาออกไหม เกะกะปะ อืม โอเค